วันอังคารที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางกาญจนาเทวสินชัยกุล ผู้ทรงคุณวุฒิด้านเศรษฐศาสตร์ ในคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและประเมินผล เงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย แทนผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน ผู้แทนกรมบัญชีกลาง และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน การประชุมดังกล่าว เพื่อพิจารณาขยายระยะเวลาการติดตามและประเมินผลเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทราบผลการดำเนินการให้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ทะเบียนการเข้าติดตามประเมินผลเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และการเปิดให้บริการยื่นคำขอกู้เงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ผ่านระบบ e-service หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่ กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน